บัดนี้ได้มา จับไว้ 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 จับไว้
เดี๋ยวจับกล้องจับบีก็ไม่ให้
เออ ถ่ายมาพี้เด้อ ถ่ายยงมาพี้ มาตึกปลาได้บ่นี่ มาตึกปลา อ่างเก็บน้ำบ้านอ่างเนาะ มาตึกปลากับเสี่ยวได้ เสี่ยวเป็นตากล้องให้ได้มื้อนี้ นี่นะ ตึกปลาบาดแรกได้ปลาขาวได้ ได้ปลาขาว ได้ปลาขาว นี่นะปลาขาว บาดแรกตึกแหอยู่อ่างเก็บน้ำบ้านอ่างได้ นี่นะ ปลาขาว ปลาขาว เฮ้ย ปลาค่อเต็มเลย
ฮะ คือเห็นทางนี้
ไป โอ้ พี่ปลาค่อเนาะ ปลาค่อก็มีได้ดินี่ ปลาค่อก็มีได้ถือ ปลาค่อ ปลาค่อ ปลานาโมงก็มีได้คือว่า ใช่แล้วปลานาโมง ถือปลานิลได้ ถือปลานิล บาทเดียวได้หลายตัวเติบไปได้ ถ้าตึกแหอัน อยู่อ่าง อยู่อ่างเนาะ อันนี้ บาทแรก บาทแรกได้ปลา บาทแรกที่หว่านแล้วอันนี้ พาเสี่ยวมาตึกแหได้มื้อนี้ โอ้ ดอกเท่มื้อนี้ บาทแรกก็หมานเลย เสี่ยวเป็นตากล้อง
อ่างเก็บน้ำห้วยหินตาดได้มื้อนี้
ว่า <laughs> บ่ได้ บ่ได้ อนุญาตบ่ได้ พากันมาตึกแหเนาะ
อยู่ข้างๆ อันคาราโอเกะ
ร้านอาหารพี่ตื้มบ่
ของป๋าเพิ่นนี่ล่ะ
ป๋าตื้ม ป๋าตื้ม
บ่เอ่ยชื่อดอก เพราะว่าป๋าก็คือป๋าผมคือเก่านั่นล่ะ
บ่เอ่ยชื่อก็ได้แต่บ่ ป๋า ป๋าคือป๋า
ว่าป๋าคือป๋า
ป๋าผู้เดียวเลยบ่
ป๋าผู้เดียวนั่นก็อยู่แต่ขอนแก่น จังมาแล้วจักบ่
จังหวะ
เมื่อนี่สิแวะถามอยู่
บ่ ไว้ถามมันคนงานร้านอาหารนะบ่
เขาอยู่แต่ในพุ้น
โอ้
บ่ได้ออกมาให้เขาเห็น มีแต่เขาตั้งไว้อยู่หั่น
บ่ เอามาแก้ขยะบ่ หมดบ่เพื่อน
หมด หมด
หมดแล้วเนาะ เอา เดี๋ยวนะ นี่นะปลาแหบาดแรกละนี่ มาตึกอยู่อ่างหินตาดละนี่ บาดแรก ถืกปลาก้างปลาขาวเด้อ
เอาตามหลักอนามัยเด้อ นี่ห้วยหินตาด อ่างเก็บน้ำห้วยหินตาด บ่แม่นเขื่อนคือเขาเว้าเด้อ ผู้ข้าบ่เว้าเขื่อนเด้อ
อ่างเก็บน้ำห้วยหินตาดได้บ่
ตำบลนาตาลมีอ่างเก็บน้ำห้วยหินตาดกับห้วยนาอ่าง
แนวมันยอมปลาได้แห้งปลาได้ ปลาได้ ปลาได้ นี่ละวัดบ้าน วัดบ้านแรกอันนี้ มาหว่านตึกแหมื้อนี้ อ่างเก็บน้ำห้วยหินตาดบ้านแรก หมานในบ้านแรกก็หมานแล้วนะ บาดนี้สิแช่น้ำไว้ได้บาด
มองบรรยากาศ อ่างเก็บน้ำห้วยหินตาด อันนี้มันก็ ความยาวมันก็ประมาณ 700-800 เมตรนี่แหละ หรือกิโล
<laughs> เสี่ยเป็นตากล้องให้ผู้ข้าได้มื้อนี้ เสี่ยวมาพาเพิ่นมาตึกแหเนาะ มาตึกแห น้ำนี่ เสี่ยวเหลื่อม เสี่ยวเหลื่อม ยกโป้ให้เด้อ ยกโป้ให้เด้อ <laughs> ฉายาสั่งก็นาตาลซิตี้ว่าเพิ่น
นาตาลซิตี้
นาตาลซิตี้ได้ ของแท้ได้ ของแท้ได้ นี่แหละเพจของนาตาลซิตี้ เพิ่นมานำได้มื้อนี้ นี่ก็คือร้านอาหารพี่ตื่มได้ ร้านอาหารพี่ตื่ม ร้านอาหารตามสั่งเนาะว่าคาเฟ่พี่ตื่มได้ เพิ่นบ่อยู่ดีเนาะ เพิ่นไปขอนแก่นก็เจ้าว่ามานี่ยังก็บ่รู้เด้อ ผู้ข้าก็ได้ อ้ายชายผู้ข้านี่ล่ะ พี่ตื่ม พี่ตื่มเนาะ เพิ่นเว้าอยากมาถ่ายแต่ก็ถ่ายรถ เพิ่นว่าร้านอาหารเพิ่น เพิ่นอนุญาตได้ นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยหินตาดล่ะ อันนี้ มาตึกแห มาตึกแห